หน้าร้อนแต่พายุเข้ามีผ้ากองโต LG รับจบ กับเครื่องซักผ้า 2 ถังตั้งแต่ 8 ถึง 18 กิโล สวัสดีครับ คิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้า คิดถึงบุรีรัมย์ซัพพลายวันนี้เราพามารีวิวเครื่องซักผ้า 2 ถัง LG นะครับ ซึ่งมีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 8 จนถึง 18 กิโลราคาเริ่มต้นแค่ 3,000 กว่าบาท จุดเด่นของเครื่องซักผ้า LG 2 ถังเนี่ยจะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ก็คือเรื่องความแข็งแรงคงทนและก็ถูกใจเพื่อนๆกันแน่นอน
แกร่ง
เชื่อว่าหันไปบ้านไหนๆนะครับต้องมีเครื่องซักผ้า LG 2 ถังอยู่ในบ้าน ส่วนเรื่องจานใบพัดตัวนี้เขาเป็นจานใบพัด 3 ใบพัดนะครับ ตัวถังเขาเนี่ยจะเป็นตัวถังที่ซักใหญ่จุเยอะ ตัวที่มารีวิวตัวนี้คือตัว 14 กิโลสีดำ ได้ทั้งตัวถังใหญ่แล้วก็พลังซักที่มากทำให้ผ้ากองโตไม่ใช่ปัญหา ส่วนสีเขาจะทำออกมาตามรุ่นนะครับ ตัวรุ่นที่มารีวิวนี้คือตัว 14 กิโลสีดำข้อดีคือไม่เปื้อนง่าย มาพร้อมกับถังปั่นแบบใหม่ ระบบ Wind Jet Dry ที่เวลาเราปั่นแห้งนะครับ ระบบจะดึงลมเข้าไป ช่วยทำให้ผ้าตัวนั้นเนี่ยแห้งง่ายขึ้น ส่วนสีเทาขาวก็มีนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 11-13 กิโล ใครมีปัญหาเรื่องพายุเข้าฝนตกหนักมีผ้ากองโตมาเลยที่บุรีรัมย์ซัพพลายลดสะใจก่อนสงกรานต์ส่วนสงกรานต์ปีนี้ร้านเราปิด 11-17 เปิด 18 เมษาส่วนใครไม่อยากมาเลือกที่ร้านนะครับ เข้าไปที่ www.burriramsupply.com คลิกเลือกสินค้าที่ต้องการทักแอดมินมาได้เลย ทางเรามีบริการจัดส่งถึงบ้าน ซื้อที่บุรีรัมย์ซัพพลายไม่ต้องห่วงมั่นใจด้วยบริการหลังการขายด้วยทีมงานมืออาชีพ ใครอยากเห็นตัวจริงเข้ามาก่อนที่หน้าร้านนะครับทั้งสองสาขาสาขาใหญ่อำเภอเมืองและสาขานางรอง แล้วมาเจอกันเยอะๆนะครับ